นามสกุลไอ้เฮียออนเขียนยังไงวะ นามสกุลไอ้เฮียออนเขียนยังไงวะ เรียวโอพราด เยสแม็กเรียวผาด จด subscribe ด้วยนะครับไอ้เหี้ยมันคนมีคนมันบังผมว่ะ
สวัสดีครับ
มันมีคนมาบังผมอะผมจะแต่งตัวยังไงดีนะ อันนี้ผมมาแบบผมไม่บอกใครเลยนะแบบเซอร์ไพรส์จัดๆอะ ไอ้เหี้ยนี่มันบังผมอะ ยอดจมูกแก้มเสื้อยืด ความยาวคางเหรอ หนวดกูอยู่ไหนวะ คิ้ว คิ้วหนาขนาดคิ้ว ไอ้เหี้ยนี่มันบังกูวะ สัตว์เอ้ยมึงมาสร้างตัวอะไรกับกูเนี่ยไอ้เหี้ยมึงก็อู้ หงุดหงิดว่ะ
พี่ครับ พี่ครับ
ครับว่าไง
ถ้าเราลงจากตรงนี้เราจะแต่งตัวได้ไหมอะ
โอ้ได้สิตรงเนี้ย
ได้ไหม
ได้ได้
กด ESC ออกแต่งตัวได้อยู่ใช่ไหม
ได้อยู่
โอเคครับ ได้เหรอ กดตัวไหน
ไม่รู้อะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ STAR TOWN ขอให้สนุกกับการสวมบทบาทนะคะ
แฟชั่นเหี้ยเหรอ เปิดวงไอ้นี่ยังไงอะ เปิดวงไอ้นี่ยังไงอะ เปิดวงไอ้นี่ยังไงวะ
อะไรพี่ชาย
เปิดวงกระซิบยังไงแซดกดไม่ได้เด กดไม่ได้ อ๋อ 11 สวัสดีครับพี่ <coughs> พี่ครับ
ครับ
ไปส่งกระดาษหน่อยได้ไหมครับ ขอบคุณครับ เอ้า
ไปไหนนะครับ
ไปส่งกระดาษหน่อยได้ไหมครับ
นี่ครับกระดาษ
ไอสัตว์เอ้ยกูไม่ไปส่งไหนเบอร์ คือผมไม่มีรถเลยอ่ะ
ไปพาวเหรอ
ไม่ผมเพิ่งมาใหม่อ่ะผมอยากไปซื้อรถสักคันหนึ่งได้ไหมครับ
โอเคครับจัดไป
ว่าแต่รถที่นี่มันแพงไหมพี่
อืมไม่รู้เลยครับ
พี่พอมีเงินได้ผมไหมครับ
ประมาณ ทั้งตัวผมมีอยู่400
งั้นผมขอ400ก็ได้ครับ ได้หรือเปล่า
เอาจริงๆแล้วครับ
ใช่ใช่ครับ
ได้ครับได้ เลขอะไรครับ
เลข862ครับ ขอบคุณครับ
อันนี้เพิ่งมาเขาต้องมีรถแจกให้เดียว
ผมไม่รู้ว่ามันมีอะไรอ่ะ ปกติมันมีรถแจกเหรอครับ
ใช่ครับรถปุ๊กปิ๊กผู้เล่นใหม่ครับ
อ๋องั้นพาผมไปตลาดก็ได้ครับ ถ้ามันมีแจกอะ ที่เบิกรถอยู่ไหนวะไอ้สัตว์ เฮียโคตรเท่ BMW ไหนนะ ที่เบิกรถอยู่ไหนวะเอานู่น บีก็เฮียไรสัตว์ กูได้บีกันในโทรศัพท์อยู่แล้ว0 บาทไอ้สัตว์ ก็มี20,000 โอ้ยแหลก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  อ๋อพี่ไข่ไอ้นี่อยู่เลย อ๋อไอ้เหี้ยบัตรเปลี่ยนตัว แมสมันคืออันไหนวะแมสหน้ากากอะ หรือมันไม่มีในนี้วะอ๋อนี่เจอละ ฮ่ามีรถด้วย พี่ครับ
ครับว่าไง
มันซื้อรถตรงไหนอะครับ
ตรงนี้เลยครับตรงนี้เลย
แต่ผมไม่มีตังค์
โอ้
พอจะมีให้ผมซื้อรถคันใหม่ไหมครับ
ผมยังไม่มีตังค์เลยครับผมก็เก็บตังค์ซื้อรถเหมือนกัน
พวกเคียในขี้งกชิบหายเลยสัตว์ นั่นหนึ่งนะหาซื้อรถก่อน
Hello my friend.
Hello my friend เฮ้ยรถกระป๋องตาเพชรผมอยู่ไหนวะไอ้เหี้ย
เอากดตามมาก็เหมือนไปเลย
ยังไงกระป๋องตาเพชร มันมีรถคันไอ้เหี้ยที่มันมีไอ้คันนี้มันน่าจะไม่มีระบบแบบเราปะมันมีรถคันหนึ่งที่มันเปิดเสียงในรถได้อะคือคันไหนวะ น่าจะเป็นพวกนี้ปะ เออรถไอ้ก๊อตอะ หาตังค์แป๊บนึง
มาเอาเจ็ด
ตำรวจกี่คนวะที่นี่ อ๋อตำรวจไม่มีบอก มีแต่หมอ อ้าวโรงพยาบาลอยู่ไหน โรงพยาบาลอยู่ไหนวะ โรงพยาบาลอยู่ไหนครับพี่
โรงพยาบาลอยู่ข้างล่างครับตรงสีเขียวครับผม
ลงไปใช่ไหมครับ
ครับอยู่ข้างล่างสุดเลยครับเอาผมอยู่ที่เดิมก็ได้ครับไม่ต้องเคลื่อนย้ายก็ได้
อ๋อผมเห็นพวกพี่ตายไม่ได้เลยอ่ะผมอยากช่วยคน
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยวมันโดนเคลื่อนย้ายศพ
โอเคครับ อ๋อเหรอ โอเค
เออใช่ครับใช่
มาอยู่รวมกันก็ได้อ่ะ แล้วเขาเป็นอะไรที่เขาไปตายกันตรงนั้นอะเขาตีกันเหรอ
ขอโทษครับ ขอโทษครับ
ซ่อมไฟตายเหรอ ไอ้ตู้แบบนี้ปะ เนี่ยไอ้ตู้นี้เหรอ เห็นซ่อมได้เลย โอ้ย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 รถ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  เฮ้ยรถที่นี่ดีกว่า ซัมเดย์นะ คือเนี่ยมันคือรถเว้ยมันต้องแบบเนี้ยมันคือรถเว้ย เออต้องแบบเนี้ยมันคือรถไอ้เหี้ย อันเนี้ยมันคือรถ มีระบบขับเองด้วยทำไงไหนไหนทำไงวะไหนสอนดิ สอนดิ อ่ะสอนดิอ่ะสมมติกูจะไปที่เนี้ยกูจะให้มันขับเองไง ทำไง กดบัตรออโต้บัตรอุ้ยเฮีย ใช้งานอยู่ ไหนอะ ไหนไม่เห็นไปเลย มีด้วยระบบขับรถเองไอสัตว์ กูกดปุ่ม enter กดแล้วไม่เห็นไปเลย enter มั่วและไอสัตว์คนเฮียอะไรประเทศไหนจะทำระบบขับรถเอง ใช่หรอดีกูกดแล้วนะเนี่ย N enter เนี่ย N อ๋อ N นี่ N อยู่ตรงไหนวะ N มันอยู่ตรงไหนอะของคีย์บอร์ดอะ อยู่ตรงไหนวะ ล่างอ๋อเนี่ย อุ้ยเฮียเอาดี สัตว์ อุ้ยอุ้ย เฮีย อุ้ย สัตว์ อย่างว้าวไอ้เฮียอุ้ยไปเองเฉยกูเลี้ยวได้ปะ เฮ้ยกูเลี้ยวได้อ๋อถ้าเลี้ยวมันจะยกเลิกอ๋อเฮ้ยเฮียเอาดี อันนี้คืออะไรอะ เฮ้ยสัตว์ของแท้ว่ะ ไอ้เฮียมีจริงว่ะ ไอ้สัตว์มีจริงว่ะ คุยของแท้ว่ะ ไอ้เฮีย ไอ้สัตว์ ในเฮียระบบนี้ของแล้วมันจะเลี้ยวไงวะไหนมึงโชว์ดิว่ามันจะเลี้ยวไง เฮ้ย เย็ดเค ไอ้เฮียอย่างว้าวระบบนี้อย่างว้าว ไอ้เฮียเฟี้ยวจัด กูไม่ต้องทำอะไรแล้วตอนเนี้ยนั่งคุยคนดูเฮียอะไรให้มันขับรถไปชิวจัด แล้วมันขับรถถูกเลนด้วยไม่โง่ด้วย ไอ้เฮียนี่ขับรถชนกูเฉย
ขอโทษพี่ขอโทษครับ